มันคือที่สูบลม ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อยนะครับ อีกครั้งนะฮะวันนี้ที่ผมจะต้องเดินทางไปสัมภาษณ์ผู้ใช้รถจริงนะครับที่เป็นคอนเทนต์หลักในช่องนั่นเองนะฮะปกตินะฮะเวลาเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ต้องเช็คเติมลมยางด้วยใช่ไหมครับแต่บางทีเราวิ่งทางไกลมาลมยางก็ร้อนไงมันก็เลยวัดค่าไม่ได้นะครับและที่หลายคนก็รู้กันนะฮะว่าเวลาลมยางแบนเนี่ยมันมีผลเสียก็คือเครื่องยนต์ทำงานหนักใช่ไหมฮะแล้วก็ทำให้กินน้ำมันมากขึ้นและที่หลายคนก็รู้กันอีกนะฮะว่าลมยางแบนเนี่ยเวลาใช้ความเร็วก็อาจจะเกิดอันตรายได้ใช่ไหมบางทีเราอาจจะเดินทางไปกับครอบครัวอย่างเงี้ยเนาะเราก็ห่วงเราก็รักกันนะรถคันนี้มันเป็นรถที่แบบ segment ล่างๆอะเนาะคือต้องเป็นพวก D segment ขึ้นไปใช่ป่ะส่วนใหญ่อาจจะมี C segment บางรุ่นเนาะที่จะมีแบบโอ้โหฟังก์ชันเฮ้ยบอกเตือนลมยางอะไรเงี้ยจริงๆตัวนี้ผมซื้อมานานแล้วแหละซื้อมาสักพักหนึ่งอย่าเรียกว่านานซื้อมาสักพักหนึ่งในอินเทอร์เน็ตนี่เลย Future Lab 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 นะฮะราคาผมซื้อมาอยู่ที่ 1,499 บาทนะครับ มันคือที่สูบลมพกพานั่นเองมันก็จะมีอย่างเงี้ยมีพวกอุปกรณ์ข้างในเนาะคือตัวนี้มันไม่ใช่แค่เติมลมยางนะมันสามารถที่จะเติมพวกอย่างเงี้ยฟุตบอลลูกบอลอะไรเงี้ยลูกบาสแหมอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนาะมีเปลี่ยนหัวเข็มอะไรเงี้ยก็มี USB ชาร์จ แล้วก็ซองตัวนี้เป็นแบบโอ้กำมะหยี่ด้วยนะ อ๋อแล้วที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็มีตัวเลขบอกนะฮะเห็นไหมดีมากเลยแล้วก็เติมลมยางจักรยานแล้วก็เติมลมยางมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะหรูหรามาก ตัวนี้วัสดุเป็นแบบพลาสติก ถือว่าดีนะเหมือน ABS อ่ะทน คือจริงๆสเปคเขาก็บอกแล้วว่าตัวนี้มัน ทนยังไงเหรอก็เราไว้ในรถได้เลยอ่ะไม่ระเบิดอ่ะตัวนี้มันไม่ระเบิดเพราะจริงๆผมก็ไว้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละผมก็เก็บไว้ไงแล้วก็ลืมเอาตรงว่า <laughs> ลืมเก็บไว้จนลืมเลย แล้วผมชาร์จไฟไปแล้วก็คือสถานะมันเคยบอกตรงนี้นี่คือ USB นะ แต่ยังไม่ใช่ Type C นะ USB เวลาชาร์จเนี่ยสีแดงเวลาเต็มมันจะเป็นสีเขียวแล้วก็สถานะแบตมันจะอยู่ช่องนี้เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่เลยมันจะมีนี่ฟิง ก้านเอาไว้สูบลม ก็ไม่มีอะไรฮะง่ายมากเลยใช้งาน คือคุณผู้หญิงก็ใช้ได้อะหมุนแค่นี้กรึ๊ก เสร็จละ ตัวนี้จะแข็งๆนะฮะตัวนี้อ่อนให้ตัวได้นะครับ ตัวนี้ที่ผมสนใจเพราะอะไรนะฮะตอนที่ผมค้นหา ที่สูบลม พกพามันก็เจอเจ้าตัวนี้แหละน่าสนใจก็เลยสั่งมาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้สักทีแต่วันนี้เดี๋ยวจะได้ลองใช้ดูมาดูสรรพคุณมันว่าเป็นยังไงนะฮะฟังก์ชันมันก็ไม่ยากอะไรเลยแล้วก็ขนาดของมันเนี่ย2กำมือเนาะ ก็ประมาณ18เซนไหม18เซนไม่หนักเลยเหมือนพก power bank เลยอยู่ที่สเปคในกระดาษบอกว่า351กรัมนะครับ ไม่หนักเลยเนาะทีนี้ฟังก์ชันมันใช้ยังไงใช่ไหมฮะไม่ยากเลยนี่คือ power นะครับ อันนี้เรามาดูฟังก์ชันก่อนนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลองใช้งานจริงดูปึ๊บ กดค้าง เห็นไหมจะมีสถานะมีบอกแบตเราสามารถนะครับคือพวกนี้เป็นบวกลบเนาะที่เราเติมอะเติมลมแล้วทีนี้มันจะมีบอกบาร์คือค่าเติมลมอะคืออย่างบ้านเราอะก็เอาง่ายๆคือตัวแรกเนี่ย PSI เนี่ยคือบ้านเรามัน PSI อยู่แล้วก็ฉะนั้นดูแค่ตัวนี้พอนะครับก็ตัวนี้ถ้าเรากดค้าง ก็คือเปิดกดค้างทีก็คือปิดนะฮะแต่ถ้าเรากดทีเดียวเป็นการเติมลมลองดูนะ โอ้รุนแรง <laughs> ทีนี้ตัวนี้มันยังเป็นศูนย์อยู่ไงคือถ้าเราจะเติมลมอ่ะอย่างรถผมเนี่ยมันเซตได้ไง32โอเคที่ผมเซตไว้นะ32เราสามารถบวกลบได้รถแต่ละรุ่นนะเห็นไหม33 34 35ก็ลองบวกกันไปรถผม32ไอตัวนี้ที่นอกจากที่ผมบอกปรับค่าได้เนาะถ้าเรากดค้างเนี่ยดูนะ เผื่อใครไปแบบที่มืดปุ๊บ นี่มีไฟฉายให้นะครับคือกดค้างตัวนี้ สามารถทำได้คือไม่ยากเลยเนี่ยฟังก์ชันมีแค่นี้เลยบางคนถามว่ารถฉันเนี่ยเป็นมีที่สูบลมฉุกเฉินอยู่แล้วมันต่างกันยังไงใช่ไหมฮะ ที่ติดรถมาเนี่ยมันเป็นแบบน้ำยาเติมนะฮะแล้วใช้ได้ครั้งเดียวแน่นอนมันใช้คนละประเภทตัวนั้นอ่ะมาสำหรับคนที่แบบอาจจะโดนตะปูตำเพื่อมีน้ำยาเข้าไปแล้วรีบไปปั๊มมันไม่ได้ใช้ได้ตลอดนะ ตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับใช้ได้ประจำวันน่ะ บางทีเราเกาะจากบ้านแล้วก็เช็คลมยางตัวนี้ก็สามารถเช็คได้อีกใช่ไหมกระบอกนี้สเปคที่ผมอ่านมาก็1ล้อเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างผมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเหลืออยู่29อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไง ถ้าเกิด29ผมเติมแค่32อ่ะตัวนี้ใส่ได้4ล้อเลยนะแล้วก็มีสถานะแบตที่ผมบอกเห็นไหม ข้างๆเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนมือถืออ่ะเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูดีกว่าอ่ะเราเปิดเครื่องแล้วนะ ลองดูนะ เห็นไหม ล็อกไป โอ้ เหลือ24บ้าไปแล้ว ตายแล้ว อ่ะลองกดดู ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว25 25ต้องล็อกด้วยนะตรงนี้อย่าลืมนะใส่ไปแล้วต้องล็อกนะครับ 25.5 29.5 ละใกล้30ละ เอาละ 31.5 32เดี๋ยวลองมาเช็คล้ออื่นกันบ้างนะฮะ ทีนี้เมื่อกี้ได้ลองใช้แล้วเอา2ล้อก่อนละกันนะครับถือว่าใช้ได้จริงนะฮะลองทำให้ดูแล้วใครสนใจอย่างเงี้ยผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างดีกว่านะฮะจะมีร้านอยู่ก็ลองไปดูกันได้ละกันสนใจศึกษาเพิ่มเติมได้แต่มันก็มีข้อควรระวังก็คือเจ้าตรงนี้นี่เองหากมันคลายนิดนึงเนี่ยลมมันก็ออกข้างๆหมดเลยไงทีเนี้ยมันก็ไม่เข้าหัวนะครับเราก็ต้องล็อกให้ดีนะฮะเนี่ยเราต้องล็อกให้ดีด้วยถ้าล็อกไม่ดีลมก็ออกอยู่ดีนะฮะ นี่นะครับวิธีการใช้งานแบบเมื่อกี้ที่ดูไปเนาะก็ราคาย้ำอีกที 1,499 บาทนะครับในนี้ตอนนั้นผมได้รู้สึกส่งฟรีด้วยนะตัวนี้ส่วนตัวนะฮะผมคิดว่ามันเหมาะกับการใช้งานของทุกคนควรมีติดบ้านไว้เลยนะครับเยี่ยมไปเลย very good เช่นเคยนะฮะอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะคลิปใหม่ๆแจ้งเตือน Linkไปเรื่อยจะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินแล้วก็พาไปรีวิวรถแบบนี้นะจ๊ะบาย
ออกเดินทางตามหาจุดหมายที่ตั้งใจจะพาเธอเดินไปที่ใดไม่สำคัญแค่มีเรา ไม่ได้สนใจเลยระยะทาง มากกว่าการเรียน